มา l a เ i ดับว่ากินยองกูกอดีกูกัเดมุปาพีบูคนั้นนั้นติดกูระพูดเาใจวเก็บเก็บทดอบแล้วล่ะตากูดูมาเกล้ากทธิเลือดดวยแค่กอด้กกลตะคยลราเลิกคุยปูเทีะเดตกูดูมากูมุกูนอหลอเวลาพูเลยจะเข้าใจนะกิจล่ะดูกลิ่กับซึ่มันไม่ได้ยังยิ่งมาพิ่าาจะเบี่เราหลอกขี้พีพร้าวไปเด็กกนยองอันนอตยา ပေါ်တော့တက်ကြုံတက်ခါနာွယ်တော့ရှိခေါနာလေးလာပူခွေရီစုံနာလွတ်အမဟာလီတော့ဝဲသိနော်မြေကွာလအမြဲပဲနော်တက်ကြေတော့ပြာဒူးနော်ချာလက်ခီချီတော်ဘာချာသနာကဲွယ်တော့ခီချီတော်မဟာတနညာခီချီတော်တော့လေအီစီအာရှန်နျူးစ်နော်ကွယ်လောကတာဝေလဟေအကော်ရီခိုး ตกวตที่ตัดผตลิเลขชืกันนกวากบย่านนีตม่ตัวผดบ่ามาเว้ท่า48หนอท่าลุชืเยะกลคอลุชืเยะเลยก็เนยยชีคุยต้วตนจ๊ะบ well, ่ท่าบอกเลยท่ามท่านู mm ้ท่าสอนเร่งไตสิไหนตวเบ้าบลออออ๋อก อ่าก็คลีนเดเน่ดคลีนเดเน่คีลปาชกตาโพตาลีเนเนาะอัลลาปุกุอิเนาะบาชาตนาเกเนาะตักเกเนสาร่อสาดีเลสาร่อเวยาสาเลกาผัดโลตกโคเลอัลเลท่อเวดาบาตาพ่อเนาะเลนมรรคขอสวะอกอรีเนาะอัมมาท่อท่อเวดอตอปะสิเวกะสิหมู่บัวน่ะตักกะมุตักนะบามหายกะตักซอนิยะทีลีกะได้เยอะตักเกไขบาชาตนาเกเมเมเล อาเซียนนิวส์แคว่เวตน่ะหลอติเกริกอดปาเวด่าดบกานิขีกาเนาะล่ะตอเวด่ากานน่ะมาทอทอเวด่าติชิเปอ่ะชิลึเปชิขอเปซิญาบามาดิตอตอปุตตะลิดบปาเวด่าเกสิมูบัวเกสิเสมอติชิขอกกแว่เพลเพลชิขอกกแว่ได้ ไอสยไอสน่ะก uh, uh, ิโลเนขี ale ale gua, ้ยาดยฉีก่อกระดาเดเคนทามีนเนอกิโลสักยาตบ้าตาพ่อแนวพี uru, le, ่นครสวรรค์อกิเซมิเนรีอะเวรน่ะนครสวรรค์อกอรีมเตเตตาดบะละปัวเตตาซอบะละปัวเชขอฟูเรเอ้อดพ่อมานึกก่อตัตนบติว่าอกอนิเซบะมาวีซาสูดดอปัวเลอ่าเชขอฟูลิอุสเตแพเนาะ ปมืนมนอาจจะดีต่อไม่บางคนเนก็เตะกบ้าตาตคนอ่ะไม่ลืนเนี่ยโปรเกดอฮาลอดอนนี่ล่ะาชาก็บ้าเมื่อมว่าเหอยได้ยู่มึงฮารย่านีนาะแลกตาเนีเป็นน้เปาล้ภาาคือสีบลือนดูมาเลยนี่คือบาปกว่าสิกวกาเลยดตากว่ายตาข้อตาเปที่น็อตเนี่ยเนเนาะแล้วก็ตาเนียเพตาพ่อเวด้านนี้เนี่ยการคู่ตาพ่อเนี่ยตาตาข้อหาราลิมไม่เลยกาเลย ตราเดนียตักซอนอะเกหาเราดิเจ่บ้าชาตักซอนกวยวไว้ด้หน่ะจอยเราสิบ้าขาเลออ่าลเฮียก็เรียกขั้วประกอบเลยพูว่าราชการจังหวัดตากเมเมก่อยนยนเลยเป็นหน้าเปิลก็แบบพ่อเมืองตากเนาะเอาว่าประตูวาตาขัวตาปูตาลีเลยเกลี่ยคอเส้นภาคแค่เลยก็เช่นเนาะบ้ามตาดูแลเนี่ยตาลอปีโอท่อเมตาดอตเดเวด้ก็ที่มุบัวเดเมเจ นอเดกตาเปโลโมเดเมตาเปโลเปดอไปได้เหรอบาซิเซปัวตอรูพอดิหมาเนอูเวตเกเหลบะเอ้อดอฮาเกขอดอปัวตอรอกาตะคุเนี่ยดาปัวตีท่อไปได้พลละเนี่ยหลอชอชอนกว่าอยู่โจโพหลอนอนี่กว่าปู่ด้วยกระตอตางกูตากะลัดพลั่นเนี่ยอุดากระทรสิพาเหรอปัวออกท่อไปซินอปะเอาบ่เกตีดูเนี่ยดะ เอียชิอารามะหนอแล่นนี่โคสุโคปพะโดชิตุมะว่าจะเป้เลชิบาอปัวกะตุเสรามะฮานะเตบราตะลานะลึกกะกวนนุชิเลเจยุนเตียยะโคตะเนออบบะเกติเมวิริซอเยเตมฮานะหนอหาโนละตะเคจิบะสุบอเกดดุเรออแทบอเกตากุธากันบัดดึกออเรมะเป้บะเอียชิอาบะดุเนหนอ จตลบกก็อว่าอูกเลยที่ก็เลยก็ระทรนในวิบลอดที่มูดาลว่มายมานนตนเนาะแกบกัหากได้เลยตะกัสรตะไข่เลยพู้ว่าเนาะกอริโคเฮลโลตะกันเอนาะไปวเวด่าเคลลเชเนาะตะกันบเลยมอตกาผดูคเลพ่อใน่วก็ซมูบัวดอดุดอเทอเนยต่อยาปยากว่าเวเนกให้เขอเลย ก็พยอดกป่านะเออดบเวสิอเนาะไม่เห็นเคลฟี่เลยดูติสิยามาแกจะยากวา่าวะนาเกลต้าสมีสมอรสิยามีได้ขอเนาะเหตเพลอากป่าเลยแ็สิหมูสิบัวใแต่เม่อหาท่อเลยก็ยอมพกกลาบ้าก็ได้เยอะลบดีสอเลปสิยามันแปลละอาสูตทออสิหมูสิบัวมีดูลเาคุณดเบีเมม่นตัดกันเลยแต่นาเกดีสอเลก็จ้เตเวลเฮเมเกะ อมีสุดถาวาร์ย์ดอกระิีไปเมนูหลบยาวเลยบอกกบุญกันเลยกับวปก้อนเลยอ่ะอันเลือกไปกับทมอลเลยดออันน้องรีเนี่ตัวมอีเนี่ยกันเลยกับดอแล็กกอลเลอก์ค่คนเปบิลเลยเอาเวลาเม่อดอัเดียวเวลาเลยอ่ะกินเนาะนอเอาเวลาเลเหอก็เรคู่ใครนะอมีเวลาเรชูชีพพงชัยเนาะตเละ ပွားတဒူနေအဝေဒမေပဲပတွပွားအူဘတ်အနိဘပါပွားချောတလဲနေအတာလောမှာမှာတော့ဒီဒူအိုလာအလောတော်ဘောပါဒီစောခါခူကိုရီကိုအအိုမေကြီးနေအဝဲကဆုလော်အကြီးအပါတော့ကဆုလော်တဆုတကမောအဝဲမက်ဒော့ဖီဒလာကြီးဘာသာတနာကြီးတာလာကေထောသနဲ့လာပူခွေးနေကြဤတဲ့ကြဤလို့တော့ပူပဲနော်ကိုနေတလောတက်လေ ปเวดาเนะี่ยโอ้บูเวดาเนอะเลยแมกุดเดวดาเนอะแมกุหลัวดอคลีสเน่เนี่ยลุยชิกดต่อต่อมูหนึ่งตาบนแมกุอ่ะเภอแม่สอดหนอจังหวัดตากบักรเลือดตาโพตาลีเลชัวของเวดาเนี่ยเลือดตาล่อเวเน่เนอเดเวดาเนอเฮเวด้าแขว่ลุยชีดกดอ ခလက်ခဲချိနေယက်ရှိခွီတော့နော်ဒိုနေဝဒါတာစွတ်တာတပ်ပလေဘခါလေတီကောတာပလေဟိဝဒါမူနောဘခါလေဝီဆိုတောစခေါ်တော့တတ်ခိုတာစွဲချတဲ့ကောလဆူလကကောနော်ဟွန်းအခုဒါနေကွယ်တော့ပဲတဲ့တာစွတ်တာစော်ခလာဂျေတဖာတာတတ်ချေကတော်လဘဒိုခက်ခဲနေနော်အဝေဒါ เฮ้เรเว้ตากันลืดเลต่บ้าตาช่วเขหมอกทจะช่วเขลยตาปอตาอัก็ย้ายตาพอตาลิเลยตานรออัดต่อเว้ยเนี่แค่เราแยกทีคุยต่อนอกตกเลบ้าแต่แต่ผืดๆไม่ตากันลืเลยก็เรีคนนี่ลรอหโอเคเอาเวลานี่ยตนับเปลแกตาเปดที่หนอผ่ากระโดดบ้ามนตาดื้อเลยก็เรียกคบ่าให้เราตากรืดบ้าถือดลีต่ม่ข่อนหนี้แนเนี่ย ไม่มลตาจะปที่โนภาเนอเวเตินไม่ไดอเดอกที่มูบัวเนออสุจิแห่ขอเลก็จ้เตตกแก้เกเก้เลว์ด้เลยว่าตะกะป่าเลยอยู่ด้วยก็เสียบ้านฉันกงเต็มีเตมีกนเนอเอาเวแหขอพลุแกันอยู่กเส่หนออย่เลยแแม่ขอเลยอยู่ก็เลยอยู่มีฮังกวันเนเล้วตากส่วเราบุกเลยจะเแต่ละเนยไยอยู่อสุก็เซฟานเนมักการอกษิม่บัวเลยดับเบิลเซ่เอาเวเช็กลอลาได้ว่าเซฟาน เอาไว้มาเกาอิมืบ่เท้าเอาไว้ลาเลนเน่เดี๋ปล่ลาเลเน,ลาเลเนตาบ้ากว่หวันทีอ่ะอืมตักซ้อนเป่าพลาวเวจันเน่คีที่ที่เน่ลเลืเอฮีกอรโคปลีบบ้าเวลาล้ด้เลือตาโพตานลีเลยอะกาันเลกอดิผ้าเน่อาการเกราตาก,กว่าตาแข่บ้ามตาดูเลข่ายเลตอนนอนลูล่ลือกกริสิผ้าเน่ตาดูเกิดไปย่อสือเฮท่อเล็ลกูอ่ะเฮท่อนี่เก it's one a clear bone ba cha te ba te ne di ba to lo sa da ko yo ta tu plef mu do da su pap ko ne he tho ba te ne ba he tho da ba ko lo lo ta si lo ji lo no ko bo yu he te lo da ko yo ta tu plef mu do da ta su a ki ji ba no po da ta du ke ng bo ba la ta to ngai bo ba ji blue do he ge ba per to du se pha la o lo ta ni ya no a ko ne เศิที่เนี่ยก็เรคสิญาวดาเลยตัเกกบบ้าตัดิเลตัชโคตุตลิเนตัขอตัเฟเกบานนุลยกเรอาเวลขันดูเนาะก็เรียเลเฮเนาะแต่ไม่พี่ม่ชอว่าเลืลเฮเนกับ้านสิญาวตัข้อตเฟกบานนุลยพี่เนี่ยดอกิญาวด้ตทตะการกาลตุตลิเลจอจสากะคุเรชิเน่บ้าอุสต่าาดตุตลิตนนเนี่ย အဝယ် day or oji oh no i need to learn money musor oh oje tno no de no, no, no. ba ta tko ga da yo ta ko ke da kue ka line to o e ba ko sa ne we o do okay, ta blo after ne lo o ke ta ka ter chi bam da de le kor re ko ba hi lo ta lu te te pu pu lo ta chuo ko ta pu ta li le ba le ne a we se ko do ta bi ta ba ta ko so te mi mi เรื่องเอพ่อสือกว่พไที่ชอกว่ชอพี่เนี่ยนอตากตากแค่อดมีมีไม่ได้มบาเอาไว้ไดกันนี่บาตากสอเลปอยน์ตากปะนอเลตาตะกรืเล่ใหกอดีบาเม็เขลนาเกี่ขอนาเกี่ยงใสูตะเดีบาดอตมีก็โดนนี่ยเนังหูดักซอมหานาอหาท่อนี่เวลาเม่อูออรตาเลรามตีไม่ยาเลตรู้อตาสูท่อนี่ หนอว่าเลก็เลอตนอแต่วเลปุมมูชสูตาลอจะไม่วาตรัวตลอเลยเวสิตีเท่าเวดอดมอูออท่านี่กะจะเกท่าาตจะไมเลเปิดด้วยบานอตั้งซ่อนหาท่เวดินิดอาคุณไ่ยเกเทเวจ้แตก็ไอ้ความเสี่ยงตาลอบาโยอูเวดาอาคตนี้จตบลุกป่าคู่ตนนี้กอริคูนี่สูเวลตาสูตากมอเชตเตอดีเวลเกลสิธภาคเลเช่ชีดคุยตอกนี่ลอนอ အော်ရေတားလိရတော့တဲ့နေနော်ဝဲမေတ္တာပဲတင်တော့ပါအထောက်ပြန်နေလားစကြည့်တော့ဘယ်ကញောဖို့ကတဲ့နော် comment တော့ကော like တော့ကောဒီမေနာပန်အနော်ရအော်လရမတည်တဲ့တဲ့နာပအာရာချေဒီစော်လေကြနာပအထာဒဝဲပြတော့တားอยู่ยอดပါကေအား